สวัสดีครับ พบกับ OPPO A76 นะครับ วางจำหน่ายแล้วในราคา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตัวนี้มีวางหน้าช็อปทั่วไปเลย ก็สเปคจะคล้ายกับ realme เก้า ไอ นะ ตัวนี้มากับ Snapdragon หกแปดศูนย์ นะครับ แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จอ ไอ พี เอส เก้าสิบHz นะครับ นอกนั้นการใช้งานก็จะคล้ายๆกันนะครับ มากับ Android สิบเอ็ด เนาะ ซึ่งดีไซน์เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างบางทีเดียวนะครับ โดยฝาหลังจะมี สอง สีคือสีฟ้าแบบนี้ แล้วก็สีดำนะครับ มีปุ่ม power ที่สแกนลายนิ้วมือด้านข้าง พอร์ต Type C หูฟัง สามจุดห้า มีครบนะครับ ส่วนกล้องเนี่ยเขาใส่มาที่ สิบสาม ล้านพิกเซล ซึ่งก็มีการลดสเปคลงนิดนึงนะครับ แต่ก็มีโหมดกลางคืน โหมดถ่ายคนถ่ายเซลฟี่ต่างๆ ก็ถือว่าครบครับ อันนี้ก็ถือว่าพอใช้งานทั่วไปได้โอเคเลย ส่วนแรมกับรอมก็ตามนี้เนาะ ตัวชิปก็ Snapdragon หกแปดศูนย์ นะครับ อย่างที่เห็นเลย เรื่องราคาก็ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีให้ลองหน้าช็อปแล้วนะครับ แล้วก็มีขายเลย ก็ลองไปดูกันได้ครับ